คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้สติในการตัดสินใจ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นสูตรการคำนวณสูตร2ตัวบนค่ะ โดยสูตรนี้นะคะอ้างอิงมาจากสูตรหลัก10บน7งวดที่แอดมินลงไว้ให้นะคะ และหลักหน่วยบนค่ะที่ลงไว้ให้ในคลิปนะ จะนำ2สูตรนี้มาจับคู่ชุดวินกันนะคะ มาดูสูตรแรกค่ะ สูตรที่1นะเป็นสูตรหลัก10บนนะคะ จะใช้หลักร้อยบวก10หน้าครั้งที่1ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก2บวก1บวก5และสูตรที่2ใช้หลักพันบวกร้อยหน้าครั้งที่1ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก4บวก1บวก4ค่ะ สูตรที่1จะขีดเส้นสีแดงและสูตรที่2จะขีดเส้นสีเขียวนะคะ เราจะมาคำนวณในงวดวันที่16ตุลากันเลยนะคะ จะใช้ผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยการถ่ายทอดสดเป็นหลักนะคะ สูตรที่1ค่ะเส้นสีแดงนะใช้หลักร้อยคือเลข1บวก10หน้าครั้งที่1คือเลข8ใช้1บวก8 1บวก8ได้9ค่ะนำ9มาบวกเลขคงที่นะ2 1 5 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก1ได้2 2บวก5ได้7ค่ะ หลัก10บนนะคะ1 2 7ต่อไปนะคะหน่วยบนใช้8บวก2 8บวก2ได้10ค่ะนำ0มาบวก0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก4ได้9 4 5 9นะคะในสูตรที่2นำสูตร1และสูตร2มาจับคู่ชุดวินกันนะคะเป็นคู่ชุดบนค่ะ จะได้เลขชุดดังนี้นะคะได้1 4 1 5 1 9 2 4 2 5 2 9และ7 4 7 5 7 9นะคะเป็นเลขชุดนะคะ2ตัวบนสูตรนี้นะคะปักหลักนะคะไม่ต้องกลับค่ะ แต่ถ้าใครชอบตัวกลับก็สามารถกลับได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ